ทั้งไวไฟและไม่ไวไฟ นะครับมีทั้งแก๊สพิษแก๊สอะไรไม่ได้พูดถึงเรื่องแก๊สเลยครับเยอะนะครับเอาเฉพาะที่คุ้นเคยกับเราดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแก๊สที่นะครับเราคุ้นเคยที่เราใช้กันอยู่ประจำคือ แอล พี จี มันเป็น เป็น เป็น
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงใช่ไหมครับ ถูกไหมเชื้อเพลิงตัวนี้เอาไปทดแทนน้ำมันใช่ไหมครับที่เติมใส่รถเนี่ย ถูกเปล่า นะครับ ใครมีรถเติมแก๊สป่ะ มีไหม ไม่มีมีแต่มอไซค์ไม่กล้าเติมแก๊ส ใช่ไหมครับผมมีแนวคิดที่จะเอามอไซค์มามาเติมมาอะไรนะเติมแก๊ส แต่ยังไม่กล้าทำใช่ไหมเราก็ต้องลงลงทุนพอสมควรใช่ไหมครับ ไอ้มอไซค์ที่ว่าเนี่ยนะครับมันต้องเป็นระบบ ไม่ใช่ระบบหม้อน้ำใช่ไหมครับมันต้องมีเอาเอาเอาน้ำเนี่ยนะครับเข้ามาต้ม ทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมครับแก๊สที่ฉีดได้สม่ำเสมอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะถามว่า มอไซค์คุ้มไหมเติมทีนึง ไม่คุ้มหรอก ใช่ไหมแป๊บเดียวนะครับมาเติมแล้ว ใช่ป่ะ นะมันขึ้นอยู่กับว่านะครับนะเราจะใช้ถังอะไรใส่ เพราะถังเขาไม่ได้สำหรับมอไซค์ถูกไหมแล้วถ้าเกิดเป็นถังมอไซค์ก็ต้องเป็นถังอะไรนะปุ๊กลุกใช่ไหม เออ ก็ว่าไปใช่ไหมครับอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของนะครับตรงนี้เราเข้าใจตรงกันคือนะครับ แอล พี จี คือ คือ คือเชื้อเพลิงนะครับเราต้องเข้าใจก่อนเชื้อเพลิงนะครับ แอล พี จี ตัวนี้นะครับนะมันติดไฟง่ายไหม ง่ายเขาบอกว่านะครับไอเชื้อเพลิง แอล พี จี ที่ว่าเนี่ยนะครับ นะ มันอยู่ในถังในภาชนะเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นน้ำจริงไหม
จริงครับ
อ้าวรู้ได้ไงว่าจริง
เคยเห็นครับ
เห็นที่ไหน
เห็นที่ โรงก๊าซใหญ่ครับ
เราเด็กเห็นตรงไหนอ่ะ
เขาสาธิตให้ดูครับ ในหลอดแก้วครับ
ในหลอดแก้วแล้วคนอื่นเขาเห็นไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ ใช่เปล่า เขาเขาเขาว่ามาเนี่ยเชื่อไหม นะ
เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
เอ้ยเอ็งจะมาเข้าข้างตัวเองได้ไง ใช่ไหมเอ็งมีหลักฐานอะไรมาบอกเขาว่ามันเป็นน้ำเนี่ย ใช่เปล่า
ได้ครับ
แสนสาม